ครับผมหลังจากที่เอ่อ ทำการตากไอ้แป้งโรตีแผ่นโรตีกรอบแล้วนะครับ ที่นี่ อ่าสิมาทอดให้เบิ่งนะครับ ว่าวิธีการทอดทอดจังไดทอดแล้วมันงามบ่ครับผมที่ที่รีดแล้วตากไว้แล้วนะครับ นี่คือตากไว้เรียบร้อยแล้วอ่าทอดได้ครับผมทอดเพิ่นเบิ่งเลยอ่าครับผมนี่คือทอดนะครับ เพิ่นทอดเทละหลายนะครับเพิ่นเอาลงเลยเพราะว่าเพิ่นเอาไปตลาดนัด อันนี้ผมสิขอให้เพิ่นทอดให้เบิ่งจักช็อตหนึงนะครับ แต่ปกตินี่หลายแห้งเต็ม เต็มเลยเพิ่นตากไว้ แล้วตอนนี้ผมสิขอเพิ่นถ่ายจักช็อตหนึ่งทอดเทละหลายปะนี่บ่ครับเย้
หลายหลายอยู่น่ะ
โอ้
ครับบางคนก็บ่ถนัดก็เทื่อละน้อย
อืมครับตอนนั้นก็มาเบิ่งตอนเราเคลือบอยู่ โอ้ยทอดสินะเอาต้องใส่ไม้พายที่เก่า
ๆใช่ก็
โอ้ครับนี่นะครับพี่น้องนี่ครับถ้าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดถูกสูตรมันสิพองนะครับ
บ่ไปสู่มันน่ะ
มันจะขึ้นจังซี่ล่ะ สิงามนะครับ มันสิงาม ก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้จำกัดเวลาเนาะเอ้ยเนาะของหมู่นี้เนาะ
จน จนมันเหลืองหมดล่ะ
จนมันเหลืองก็ตักออกนะครับเบิ่งเป็นวิธีการทอดไฟเราก็ต้องเร่งต้องเพิ่มตลอด แต่ถ้าจังหวะอันบ่หันฟ้าวก็เร่งมันบ่
แม่น
<laughs> เออเนี่ยครับนี่ครับที่คือวิธีการทอดนะครับ ทอดไอ้แผ่นโรตีกรอบนะครับ ที่เพิ่นเคลือบน้ำตาลนะครับที่เพิ่นลงในคลิปเพิ่นให้เบิ่งนั่นแหละครับ เบิ่งเอาแล้วครับหมู่ไอ้พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งเอาผู้ใดจะเบิ่งวิธีการทอดของเพิ่นตามปกติเพิ่นก็บ่ได้ทอดหลายดอก อ่าบางคนบางเจ้าเพิ่นทอดเพิ่นก็ใส่ทีละน้อยๆนะครับเพิ่นย้านไอ้ การการทอดนี่บ่งาม แต่นี่คือเพิ่นเฮ็ดขายมันทอดทีละหลายนะครับ ตลาด นะครับอยู่ตลาดผมก็เคยไปถ่ายเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นขายจั่งใดเพิ่นมัดเป็นถุงนะครับอยู่ตลาดเพิ่นขายสามถุงห้าสิบนะครับร้าน เพิ่นขายรวมกันกับพวกไข่นกกระทานะครับ อ่าบางเที่ยเพิ่นก็ขายน้ำปั่นไปนำ แต่ว่าโรตีไอ้เส้นแผ่นเนี่ย ก็ทอดคือกันเนาะเอื้อยเนาะ
ทอดคือกันนี่แหละ
เออทอดคือกันตัวนั้นผมว่าแซ่บตัวนั้น อ่ามันน้อยๆมันมีงานะมันหอม แต่ตัวนี้ส่วนมากสิใส่หอมเนาะตอนไอ้วิทย์เราเคลือบนี่เราสิใส่หอมเนาะ
แม่น
เออเราใส่หอม วันนี้ครับเพิ่นทอด ก็ทอดไปเรื่อยๆเพิ่นนี่ล่ะ
ทอดจนมัน เป็นสีเหลืองหมดล่ะ
อืมไฟเนี่ยเขาเร่งหลายเที่ยงก็สิไหม้แม่นบ่
ไหม้บ่งาม
บ่งามเราต้องไปเรื่อยๆถ้าไปเรื่อยๆก็คือช้า
เป็น
มันก็สิช้าแน่แต่หันได้งาม ครับผมคือเขาว่าช้าๆได้ผ้าเหลี่ยมงามแม่นบ่เอ้ย
แม่นอยู่จ้ะ
โอ้ย ทำไปเรื่อยๆคือว่า ผมก็มาถ่ายเฮียนเพิ่นคุมื้อเด้อเดี๋ยวนี้ บางเที่ยก็ถึงมานั่งกินข้าวนำ เพิ่นก็เหลียวบางหลายเที่ยแล้วล่ะ เดี๋ยวหันซ่องดังก็สิว่าสมนามคุ้มเพิ่นอยู่ดอก
สมน้ำหน้าบ่
อ๋อสมนาครับ
ว่าว่าได้สมน้ำหน้า
คือเพราะว่าผมก็มักนะครับ เรื่องการเฮ็ดข้าวต้มขนมนี่มาแนะนำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนี่มักแฮง มักหลาย เอ้ยแล้วก็เต็มใจให้มาถ่ายนะครับ เพราะว่าชีวิตเฮาซุมื้อนี่มันพอเพียงแล้วนะครับ เอาพออยู่พอกินนี่ล่ะอันเฮาแนวใดเฮาเฮ็ดได้แล้วเฮาก็อยากมาแนะนำให้ผู้อื่นเขานำแม่นบ่เลยว่าบ่เออเฮาก็อยากมาแนะนำผู้อื่นนำ เพราะว่าเฮ็ดแล้วเราขายในตลาดเราขายได้บางคนก็อาจสิบ่ได้อยู่จังหวัดอ่าตอนนี้อำเภอหยังเอื้อยอำเภอหยังฮะ
เออคุณหาร
อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัด
ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้บางคนอาจสิเห็นอ่าที่เอื้อยเลาทอดให้เบิ่งใน YouTube นี่นะครับที่ที่เพิ่นถ่ายทำให้ให้เราเบิ่งในคลิปนี่ครับ เราก็สามารถไปเฮ็ดขายอยู่อำเภอเราอยู่บ้านเราก็ได้นะครับ
แรกๆก็ให้กินเบิ่งก่อน
อ๋อที่แรกก็แม่นที่แรกก็เฮ็ดกินเบิ่งก่อนเพิ่นบอกเด้ไอ้ไอ้ไอ้วิทย์เพิ่นบอกเด้เนาะวิธีการเฮ็ดคลิปเฮ็ดอ่าลงคลิปไอ้ เฮ็ดขนมโรตีแผ่นเนาะแม่นบ่เอื้อย
บอก บอกอยู่ใน YouTube
โอ้แล้วใน YouTube เลาบอกไว้อยู่นะครับให้พิมพ์คำว่าไอ้วิทย์
เปิดเบิ่งเลย
YouTube นะครับ อ่ามันสิขึ้นของเลาเลยการเฮ็ดข้าวต้มขนมเลาเฮ็ดไว้หลายอย่าง
มันหลายอย่างอยู่
คลิปตลกเลาก็เฮ็ด
หลายอย่างอยู่
เลาเป็นคนตลกไอ้วิทย์อะ ครับผมหลายอย่างไปแนมเบิ่งเลาโลด
ว่าท่านได้เฮ็ด หลายอย่างอยู่ขนม
เออขนมเลาก็เฮ็ดหลายอย่างบางเที่ยก็อาจสิบ่ทันได้เห็นขนมบางอย่างเลาก็เพิ่งเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ คนเราเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆคือว่า อยู่ตลาดผมก็ไปถ่ายเลาเมื่อวานก็ฝนห่ำไปเก็บของใส่เลาอ้อมทีปอยู่วาน ทั้งอยากสัมภาษณ์เลาทั้งย้านเลาร้าย ผู้เมียก็เก็บของผู้ผัวก็หาย่างเลาะเล่นอ้อมทีปอยู่นะครับเมื่อวานผม แนมเบิ่งเอาเลาก็หัวเราะกันอยู่วานชีวิตแบบนี้มีความสุขครับชีวิตพอเพียง แต่ส่ำใดก็เอาบางเที่ยเพิ่นขายบ่ได้เพิ่นก็แลกเพิ่นก็ปันกันกินเดะอยู่ตลาดครับแม่นบ่เอื้อยอยู่ตลาดนัดมันม่วนเดะเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าลางเที่ยผมเห็นตอนค่ำๆ บางคนเพิ่นขายขนมบ่หมดบางคนบางคนเพิ่นขายกับข้าวบ่หมดเพิ่นเอาขนมไปแลกกันกินนะครับผมว่าชีวิตตลาดนัดนี่ผมว่ามันม่วนนะครับผู้ใดบ่เคยสัมผัสกับชีวิตตลาดนัดนี่ลองไปขายเบิ่งนะครับ มีแต่หมู่ มีแต่เพื่อเพื่อนมีแต่หมู่เพื่อนฝูงนะครับมีแต่มิตรภาพม่วนครับ อ่าหมู่พวกม่วนในตลาดนัดนี่เพราะว่ามันชีวิตเดียวกันค้าขายคือกันนะครับ อ่า ผมว่าม่วนครับชีวิตนี่ผมไปผมไปเบิ่งตลาดนำอ้ายวิทย์นะนำอ้ายหญิงเพิ่นขายนี่แหละครับขายไข่นกกระทาน่ะเพิ่นขายผมไปนั่งเบิ่งเลาขายโอ้ม่วนเว้ากับนำลูกค้าก็ม่วนลูกค้าก็เว้านำม่วนต่างคนต่างจริงใจนะครับต่อกันก็ม่วนนะครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งขนมเรานะครับคือสิสุกแล้วบัด ใกล้ได้ออกแล้วบ่เอื้อย
ย่างย่างอีกจักหน่อยเอาสีเพิ่มสีจักหน่อย
โอ้ ออกตักออกเลยบ่ต้องใส่ตะแกรงบ่
ใช่อยู่
โอ้นี่นี่ตะแกรงครับเพิ่นใส่ตะแกรงอยู่ ต้องใส่ตะแกรง อืม
เอาสีจักหน่อย
แกงมันก็ใส่ถาดบ่ใหญ่เดี๋ยวผมยกถาดให้บ่
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
บ่เออเอา
บ่ทันได้สุก
มันทันสุกเนาะ ครับครับ โอ้โอ้งามนะมันเหลืองเด้บัด แต่ตอนเคลือบครับผมมันมันเฮ็ดโอ้เก่งแฮงไอ้วิทย์เราเฮ็ดไว เราก็เฮ็ดมาโดนแหละเนาะเป็นสิบปีแล้วมั้งเนาะเอื้อยเนาะเฮ็ดเนาะ
จ้า จนลูกใหญ่เบิดล่ะ
อ๋อ จนลูกใหญ่หมดแล้วเราว่า ใหญ่ก็บ่ใหญ่ซื่อๆเด้เว้ายากคือหยังนี่เราว่าโอ้ย ตลาดนัดก็คือกันเห็นลูกสาวเราซอยกันทีโอ้ยผมละงึดเลาครอบครัวเรา ม่วน
เบิ่งคือใด
เราก็ถามเราผมเคยไปนั่งถามเราไอ้วิทย์นั่นเราก็ ขายของมันก็บ่ พอสิร่ำสิรวยดอกแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งลูกเรียนหนังสือก็พอได้อยู่ เพิ่นก็ก็ได้แน่อยู่นั่นล่ะก็ได้อยู่นั่นล่ะโอ้แล้วล่ะบ่เอ้ย
จ้า
เออนี่นี่นี่ครับนี่เบิ่งนะครับเบิ่งสี นี่แล้วแล้วโอ้เฮาเสียออกมาให้มันเสด็จน้ำมันเนาะ ตักเสด็จน้ำมันได้ได้เอี่ยผมยกถาดให้บ่
บ่บ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ลง
เป็นหยัง โอ้โอ้ยงามแฮงเลย
มันก็ได้
อันนี้คือแล้วก็พักไว้โดนเติบเนาะให้มันหายเย็นพุ่นล่ะจังไปเคลือบเป็นบ่
ให้มันหายร้อน
เออหายร้อนเนาะผมก็บ่ผิด อ๋อ
บ่แม่นน้ำปั่น
อ๋ออันเอียตอนนึงเออโอเค โอ้มื้อนี้นี่ล่ะผมก็อยากมาขอไอ้แนะนำการทอดแค่นี้ล่ะบ่บ่หลายอย่างดอกอยากเบิ่งจักช็อตหนึงเนี่ย นี่นะครับวิธีการทอดเพิ่นทอดจริงนะครับนี่ครับนายหญิงเพิ่นนะครับเพิ่นทอดเอง ส่วนไอ้วิทย์เพิ่นไปขัดรถอยู่ จักหน่อยเพิ่นก็สิมาเคลือบ นะครับแต่ตอนนี้ผมมาบอกวิธีการทอดก่อนครับทอดยังไงให้มันเสด็จน้ำมัน อ๋อนี่ครับแก๊สเฮาก็บ่ต้องปิดบ่ใหญ่ปิดเทื่อเดียวคือตอน
จ้ะ
เฮาปิดเลยบ่ได้เนาะก็คือต้อง เออ เอาลงเลยบ่เอื้อบัดนี้
เอาลงเลยบ่ยาก
อ้าวลงลงผมสินำมาเบิ่งโอ้นี่ครับนี่เพิ่นเอาลงมาพักใส่ถาด โอ้ยงามแฮงอันนั้นเป็นเส้นนะครับนั่น อ่าไอ้วิทย์เพิ่นถ่ายเคลือบอยู่
เคลือบแผนกเคลือบมัน
เออแผนกเคลือบที่เรียกเป็นแผนกเคลือบ โอ้งามแฮงครับ จังไดก็รอบหน้านะครับผมสิมาแนะนำวิธีการไอ้ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมของไอ้วิทย์อีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้ผมมาบอกวิธีการไอ้ การทอด อ่าโรตีแผ่นนะครับโรตีแผ่นกรอบนะครับผมสิถ่ายเบิ่งไกล ครับผม ปัญหาหน้าผมสิมาเฮ็ดขนมน้ำลาวอยู่มาหาเฮ็ดน้ำลาวอยู่แล้วว่าบ่คิดค่าครูดอกว่าซั่นเบียร์สามขวดว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยผมก็เออจะไม่ดีใจแฮงนะ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับช่องไอวิทย์ YouTube นะครับ อ่ามาแนะนำมาบอกวิธีการเฮ็ดขนมอ่าโรตีแผ่นกรอบนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับผมสวัสดีครับ